สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพีทัดยนต์อีกแล้วนะครับ รถคันนี้เป็น ISUZU D-MAX นะครับ ปี สองพันสิบห้า เครื่อง สองจุดห้า มาพบกับรูปลักษณ์ภายนอกเลยนะครับ รถคันนี้ด้านหน้าใส่กระจังโครเมียมมานะครับ ตัดด้วยคิ้วสีเทาครับผม สีโนดภายนอกมันเป็นสีเทา ออกสีเทาดำนักหน่อยนะครับ ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี จุดไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ในโฟมไฟเดียวกัน แต่ถ้าเกิดมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างเป็นล้อ ที อี สามเจ็ด ก้านยกนะครับ เลเซอร์สีแดงมา รัดด้วยยาง สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด เป็นล้อสไตล์ เอส ยู วี รถคันนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ ด้านข้างตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวที่ประตู แล้วก็ติดคิ้วไม้สี่ข้างนะครับ สี่อันคิ้วสวยๆ ตัดด้วยเบอร์เปิดโครเมียม มาพบกับด้านหลังกันเลยนะครับ ครับ ด้านหลังคันนี้นะครับ ใส่ท่อท้ายปลายไดมาให้ อันนี้เป็นท่อของ เอส เค เอส นะครับ สวยๆเลย ช่วงล่างของคันนี้นะครับ เป็นช่วงล่างเดิมจากโรงงานนะครับ ภายในช่วงล่างสวยมากเลยนะครับ แล้วเรามาดูภายในกันเลยนะครับ มาพบกับภายในของเข้าคันนี้เลยนะครับ ภายในคันนี้สีดำแล้วตัดด้วยสีครีมนะครับ หน้าคอนโซลจะเป็นสีดำกรอบข้างประตูเป็นสีครีม คันนี้สะอาดสวยๆเลยครับ ชุดคอนโซลด้านหน้ามีตัววิทยุติดจากโรงงานนะครับ คันนี้สามารถเล่น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ซี ดี ได้นะครับ แอร์เป็นตัวมือหมุนเป็นรุ่นธรรมดานะครับ สามารถปรับลมภายนอกได้ รถคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า เกียร์ ห้า สปีด เกียร์ถอยจะอยู่ด้านหลังปกติเลยนะครับ จุดหน้าคอนโทรลจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ สามารถสั่งการได้เลยครับ แสดงผลทุกอย่างครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันเลยนะครับ ครับ มาพบกับภายในด้านหลังกันนะครับ ภายในด้านหลังตัวคันนี้นะครับ จะปรับเบาะได้สองระดับ ปรับหรือว่าเก็บของเป็นยางอะไหล่แม่พวกประแจแม่แรง จะอยู่ไว้ในนี้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วจะสำหรับพับไว้ของด้านหลังนะครับ คันนี้สะดวกสบายมากครับ จุดด้านข้างของคนนั่งหลังนะครับ จะมีที่วางแก้วให้สองจุดเลยนะครับ เปิดกระจกครับผม ได้ทั้งสองฝั่ง แล้วก็จะมีลำโพงด้านหลังด้วยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาพบกับหน้าห้องเครื่องกันเลยนะครับ ครับ ต่อจากหน้าห้องเครื่องกันเลยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับ เป็น สี่ เจ เค สาม เครื่อง ยู สาม ครับผม ด้านข้างนะครับ จะมีพวกสวิตช์กันขโมย เอ บี เอส ถุงลมนะครับ แล้วก็ทางด้านขวานะครับ ตัวนี้กล่องฟิวส์กล่องโซล่านะครับ เครื่องใหม่ๆครับผม อ่า น็อตเดิม ไม่ได้แกะเลยนะครับ เดิมจากโรงงาน เครื่องสะอาดมากเลยนะครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้ม ครับผม เป็นไงกันบ้างนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถ สองจุดห้า Isuzu All New เครื่อง ยู สาม นะครับ ถ้าเกิดท่านใดติดต่อสนใจนะครับ มาทดลองขับเต็นท์ทัดยนต์ หรือว่าคนไหนที่ว่าคิดจะจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะครับ คันนี้พร้อมขายพร้อมโอนเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจติดต่อทักเฟซสอบถามนะครับ โทรมาได้เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สองห้าสี่ สามหกหกศูนย์ ครับ งั้นผมต้องขอลาไปก่อนครับ